อ่า ประมาณนี้ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเสื้อพี่น้อง เสื้อสวยๆงามๆพี่น้อง ใส่ปีใหม่สงกรานต์พี่น้อง สงกรานต์สวยๆพี่น้อง จะได้สวยๆพี่น้อง ออกแบบคล้ายๆหมอลำกองแต่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสูทใหม่ สวยบ่พี่น้อง เอาไปใส่สงกรานต์เด้อพี่น้องเด้อ งามสวยๆพี่น้อง กองอยู่พี่น้อง มีแต่แบบเดียวเบิดพี่น้อง อยากสิให้เบิ่งหลายๆตัวเด้อพี่น้องเด้อ ลายคล้ายๆกันเลยพี่น้อง แต่ลายงามๆงามพี่น้อง สวยๆงามๆ แม่นเบิดพี่น้อง อ่า พี่น้องมา เสื้องามๆไปใส่สงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ อ่า พี่น้องเบิ่งต่ออีกพี่น้อง ด้านนี้ก็สวยพี่น้อง สวยคนละแบบพี่น้อง ด้านนี้ก็สวย ไปใส่สงกรานต์พี่น้อง บ่ลองกองแกง งามบ่พี่น้อง สีจับเลยเนาะพี่น้องเนาะ สวยงาม เสื้อใส่สงกรานต์ เอาไว้ใส่สงกรานต์นะพี่น้องเด้อ งามๆ จะได้งามๆสวยๆพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งมาชมพี่น้อง งามบ่พี่น้อง ไปเบิ่งได้ต่อไปพี่น้อง มีหลายลายพี่น้อง หลายลายหลายแบบ ครับพี่น้องเบิ่ง ไปเบิ่งไปชมพี่น้อง งามบ่พี่น้องงามบ่สนใจบ่พี่น้อง ได้ต่อไปพี่น้องงามคือกันพี่น้อง สวยคนละแบบพี่น้อง สวยงามๆพี่น้อง หาเบิ่งมาชมพี่น้อง ไว้ที่สงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ พอพี่น้องมาเบิ่ง เป็นคนเฮ็ดแต่บ่เป็นคนใส่เด้อพี่น้องเด้อ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่ง อยากเบิ่งแล้วสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใครมักก็ติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิหาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งอีก อ่าพี่น้องบ๊ายบาย พบกันคลิปหน้าพี่น้อง